สวัสดีครับ วันนี้นะครับนี่เลย sporter ก็เป็นชุดไฟเดิมนะครับจากคลิปล่าสุดนะก็คือเป็นชุดไฟของ F117 นะครับใบพัด 6 นิ้ว มอเตอร์ 2217 2700 kV นะครับวันนี้ก็จะมาลองนะครับแบต4เซลล์นี่นะ ได้แบตมาใหม่นะครับเป็นแบตมือ2นะครับมือ2ก็ผมก็เลือกมาสภาพดีเลยเป็นร้าน RC ใกล้บ้านนะก็เขาประกาศขายแบตมือ2ก็เลยไปหาดูก็ได้แบต4เซลล์มาครับได้มาแค่300กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ300น่าจะ350นะก็เขาบอกว่ามือหนึ่งนะครับมือหนึ่งมันประมาณ700ถึง1,100เลยนะครับ4เซลล์4เซลล์แบตมันจะแพงนะครับนี่ได้มา300สภาพก็มีลมนิดหน่อยนะครับสภาพก็ดีอยู่เลยก็ไม่รู้ดีแค่ไหนนะครับก็เดี๋ยวมาลองใช้กันแล้วก็มาลองด้วยว่ามันจะแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับแรงมากน่าดูเลย speed จะไหม้ก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับมาเดี๋ยวมาลองดูกัน เปิดรีโมท ตั้งแต่เกิดมานะครับผมยังไม่เคยเล่นแบต4เซลล์เลยนะไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงโอ้โหคงจะแรงน่าดูเลยมาเดี๋ยวมาลองเลยเช็คระบบ aileron up down เขาเรียกอะไรนะ up down elevator แล้วก็ rudder เดี๋ยวจะลองอัดเครื่องให้ดูก่อนนะครับว่ามันประมาณไหนนะผมก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันครั้งแรกเลย โอ้เล่นนิดเดียวไปละ อุ้ยโคตรแรงกลัว speed ไหม้มากนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นแป๊บเดียวพอนะ อัดสุดนะครับอัดสุด โอ้โหคือบินยังไม่ไปไหนเลยเสียงไปละ มันก็ได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมลงเลยกลัวมันร้อนนะ สปีดไว้ด้านในด้วย มาเร็วมาก โอ้ลงกระแทกด้วย โอ้โหหมางงมาเดี๋ยวลองเช็ค speed ดูดิว่ามันจะร้อนแค่ไหนนะ ปึ๊บ โอ้โหรับรู้ได้ถึงไอความร้อน แบตเตอรี่ร้อนนะครับ โอ้โห speed จับแทบไม่ได้เลย ร้อนมาก เดี๋ยวต้องเอา speed ไว้ด้านนอกแล้วนะครับแต่ว่าลำนี้ผมคงไม่เจาะไว้ด้านนอกนะครับเพราะว่ามันไม่สวยนะเอาไว้ด้านในนี่แหละเดี๋ยวค่อยลำอื่นนะครับลำอื่นเดี๋ยวค่อยเอา speed ไว้ด้านนอก ลำนี้ก็เอาบินชิวๆไปก่อนไว้งี้แหละ เดี๋ยวต่อไปก็จะมาเปลี่ยนเป็นมอเตอร์เดิมนะครับมอเตอร์เก่าที่เคยใช้นะเป็น2217 1750 kV ใบ8นิ้วอันนี้ใบมันขาดไปนิดนึงเวลาบินก็น่าจะสั่นๆหน่อยนึงแหละมาเดี๋ยวมาเปลี่ยนเลย โอเคตอนนี้ก็เป็นมอเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว พูดอะไรวะ มาไปบินกัน ไป เร่งนิดเดียวก็ไปแล้วนะครับ มาลองอัดเต็มดู โอ้โห เร็วกว่ามอเตอร์เมื่อกี้อีก หรือว่าพอๆกันวะ พอๆกันนี่หว่า ใช่ไหมพอๆกันไหมครับ ผมว่าน่าจะพอๆกันนะ แต่ว่าตัวนี้แรงดึงมันจะเยอะกว่า เดี๋ยวผมลงละเผื่อ ลงมาเช็คความร้อนนะครับว่ามันประมาณไหนนะกลัวเดี๋ยวสปีดเป็นไหม้กลางอากาศ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สวยเอาแต่สนามไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ความร้อนนะครับตอนนี้ที่รู้สึกได้นะก็มันไม่ร้อนเท่าอันเมื่อก่อนอันเมื่อกี้นะสปีดก็ร้อนพอๆกันนะแต่ว่าอันนี้จะร้อนน้อยกว่าหน่อยนึงสปีดมันร้อนใส่แบต4เซลล์นี่เล่นแทบไม่ได้เลยนะครับความแรงก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับก็แรงนั่นแหละก็แรงแต่ว่ามันเล่นยาวๆไม่ได้นะมันเล่นแป๊บเดียวก็ต้องลงละมันร้อน เดี๋ยวลองบินชิวๆดูคันเร่งประมาณ ไม่เกิน 50% ตอนนี้คันเร่ง50นะครับ คันเร่ง50ก็บินชิวเลย ถ้าเกิดเป็นแบบ3เซลล์น่าจะ ตอนนี้คันเร่งน่าจะประมาณ 60-70% นะ ถ้าเป็นแบบ4เซลล์มือหนึ่งอาจจะแรงกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นมือสองนะไม่รู้มันเสื่อมแค่ไหน ตอน low pass เดี๋ยวลองอัดดู โอ้ อย่างเร็ว ลงลงลง ปึ๊บ อ๋อ ตรวจสอบความร้อนโอ้ย <laughs> ร้อนจีเลยร้อนเหมือนตอนแรกเลย จริงๆแค่แบต4เซลล์นะครับเสียบไปเฉยๆเนี่ยหมุนมอเตอร์ไม่ต้องหมุนเนี่ยแบต4เซลล์ก็ทำความร้อนได้มากกว่า3เซลล์อยู่แล้วนะครับแค่เสียบไปเฉยๆมัน speed มันก็ร้อนแล้วนะอันนี้ไปบินเพิ่มอีกก็จริงร้อนหนักเลยเช็คแบตนะครับ แบตก็เหลือพอดีเลยนะครับประมาณ 3.8 นี่พอดีเลย แดดมันจ้าซะเหลือเกินครับก็สำหรับแบต4เซลล์นะครับก็ถือว่า ทำความร้อนได้ดีเลยก็คือต้องเอาสปีดไว้ด้านนอกแน่นอน ไม่งั้นไหม้หมดนะครับเล่นหน้าก็ร้อนเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ